ลาภปากวันนี้จะพาไปกินกาแฟแก้วใหญ่จุกๆในราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้รายการลาภปากนะครับกับดีเจลูกอ้นนะครับก็อยู่ที่ร้านรีวิวร้านนะครับ ซึ่งแปลว่าชมทุ่งหญ้าซึ่งร้านของเขาเนี่ยบรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมาก เหมาะกับการถ่ายรูปครับแล้วก็มีหลายมุมนะครับที่สำคัญเนี่ยเขาเปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ปิดประมาณหกโมงเย็นครับส่วนเมนูนี้ถูกใจดีเจลูกอ้นมากๆเพราะว่าราคาแบบย่อมเยาย่อมเยานะครับก็จะมีเมนูนะครับเป็นกาแฟเป็นชานะครับแล้วก็มีพวกน้ำผลไม้บ้างมิลค์ช็อกโกแลตบ้างแล้วแต่ถ้าคุณมาทันเขาก็ยังมีขายถ้าคุณมาไม่ทันมันก็หมดเท่านี้นะครับส่วนกาแฟนะครับก็จะมีคาปูชิโน่เนี่ยเมนูร้อนส่วนมากเนี่ยสี่สิบบาทหมดเลยแต่ว่าอเมริกาโน่เนี่ยถูกสุดครับสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับส่วนเมนูเย็นมีคาปูชิโน่มอคค่าลาเต้อเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทแล้วตอนนี้ผมก็ได้สั่งมาทานด้วยนะครับนี่เลย น่าทานมาก กาแฟหอมนะก็แก้วใหญ่ด้วยนะครับส่วนชาจะมีชาเขียวเย็นชาแดงเย็นนะครับแล้วก็มีนมสดเย็นโกโก้เย็นโกโก้คาราเมลเย็นแล้วก็คาราเมลปั่นเพิ่มสิบห้าบาทแล้วก็เพิ่มช็อตอีกสิบห้าบาทนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็อยู่แบบอยู่ติดกันนะครับอยู่โซนเดียวกับบริเวณเดียวกับณชมทุ่งริมคลองเลยนั่นเองใครที่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้นะครับพอทานอาหารคาวเสร็จก็อย่าลืมสั่งกาแฟทานได้นะครับขอบคุณมากครับ